ครับวันนี้เราจะมาดูสิ่งนี้กันเลยนะครับ สาลี่หิมะ อันนี้นะครับ อันนี้สาลี่หิมะนะ เอ้ยมีภาษา มีเหมือนจะจะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษด้วย อะไรเฟิงสุยพียาสโนอะไรเนี่ย อ่า นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็อยู่ในห่อแบบนี้เลยนะ อันนี้นะ เดี๋ยวซูมกล้องนิดนึง อันนี้ก็เป็นห่อ ห่อแบบนี้เลย อันนี้เราก็ซื้อมาจากบจมสยามแมคโครนะครับ อันนี้ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะครับ เอ่อ ก็ ราคาต่อกิโลกรัมนี่ก็ห้าสิบเก้าบาทนะ อันนี้น่าจะประมาณสักเกือบ เกือบ เกือบ เกือบครึ่งกิโลได้นะลูกนี้นะ นี่นะฮะ นี่ก็ นี่นะครับ สาลี่หิมะนะ อันนี้มีชื่อภาษาอังกฤษอะไรเพสโนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะ อ๋อ นี่ครับ อันนี้ จืด เดี๋ยวต้อง อ่า เดี๋ยวซูมนิดนึง โอ้ กล้องไม่ค่อยชัดเลย อ๋อ อันนี้มีภาษา นี่ นี่ นี่ภาษาอะไรเนี่ย ไม่รู้ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็นี่มีรูปการ์ตูนนี่ P E A R แปลว่าอะไร อันนี้นะ อ๋อ รูปแพรหรือเปล่า เออ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ อันนี้นะ อ๋อ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ อย่างนี้เดี๋ยวเรา เอ่อ ลองให้ทีมงานไป ไปปอกมาสัก สักเสี้ยวหนึ่งนะฮะ เราลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะ ลองดูนะครับ สาลี่หิมะนะ นะครับ แล้วเรามาชิมกันดูนะครับ อ่า ครับ อันนี้ก็คือเราปอกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ เอ๊ะ มันชื่ออะไรแล้วนะ เดี๋ยวนะ สาลี่หิมะ อืม เดี๋ยวนะครับ ทำดูดูอยู่ สาลี่หิมะนะ อันนี้เมื่อกี้นี้กิโลละห้าสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ราคาลูกเนี่ยสามสิบบาท ก็ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณสักครึ่งโลนะครับ เดี๋ยวเราลองลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ อืม เดี๋ยวทีมงานมาชิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ อืม อร่อยนะ อืม เอาลองมาชิมใกล้ๆหน่อย เป็นไงครับ รสชาติใช้ได้ไหม
อร่อยมาก
เฮ้ยนี่ไม่รู้เมืองไทยปลูกได้หรือเปล่านะ
หวานเย็นมาก
หวานเย็นมากนะ
นี่ขนาดไม่ได้แช่ตู้เย็นนะ
อ๋อ นี่ นี่ นี่ของเรายังไม่ได้แช่ตู้เย็นอะไรเลยนะ นี่อะไรฮะ เอามาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะ เขาเรียกว่าสาลี่หิมะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขยายไฟหน่อย อ๋อ นี่ไฟไม่ชัดเจน อันนี้ครับ คือดูเผินๆเนี่ย รูปร่างหน้าตาก็ เอ้ย ก็เหมือนแอปเปิลนะ ทั่วๆไปก็เหมือนแอปเปิล แต่ว่าผิวเนี่ยจะมี จะมีความ สากอ่อนๆกว่านิดนึง แล้วก็ เนี่ย ก็จะเป็นนวลๆแบบลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะเหมือนสาลี่ทั่วๆไปเพียงแต่นิ่มหวานกว่านะ อืม ก็ ลองไปหาทานกันดูนะครับ พวกนี้นะแถวบ้านลองลองถามทำเขาดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวตัวนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สิ่งนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ